เมื่อวานนี้ฉีดวัคซีนเข็มแรกของประเทศไทยป้องกันโควิด -19 ก็ต้องถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของไทยนะครับคุณผู้ชมครับที่สุดแล้วเข็มแรกคือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขมีท่านนายกยืนให้กำลังใจอยู่ข้างหลังและผู้ที่ฉีดให้ก็คือคุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
นี่คือนาทีปักเข็มลงไปครับ นี่ฮะ ชู2นิ้วแล้วใต้หน้ากากอนามัยคือรอยยิ้มของคุณอนุทิน ท่านนายกยืนให้กำลังใจอยู่ข้างหลังแล้วหลังจากนั้นก็เรียงคิวกันเลยครับเข็มที่2 คือคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับฉีดโดยพยาบาลครับ
คุณหมอยงก็ยังคงอยู่นะครับยืนดู
ค่ะ
เข็มที่3คือคุณอิทธิพลคลุมปลื้มรัฐมนตรีวัฒนธรรม
ครับ ทีนี้เรื่อง
ก็ฉีดโดยพยาบาล
ระยะห่างก่อนที่จะรับโดสที่ 2เนี่ย 2-4 สัปดาห์เนี่ย
เข็มที่ 4 ก็สลับมาเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณหมอเกียรติภูมิวงศ์รจิตครับ
ใจกับวัคซีนใน ที่เราได้รับมานะคะว่า
ครับ
เข็มที่ 5คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ความปลอดภัย นะ ในการที่เราเลือกรับซีโนแวคเข้ามา ก็พยายามที่
หลังจากนั้น
ทางการแพทย์ที่
ก็จะเป็นคิวของคุณกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการนะฮะคุณหมอยงเป็นคนฉีดให้
ดูแล นะคะ พี่น้องประชาชน ที่ ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหลายนะคะแล้วมีโอกาสเนี่ย
ซึ่ง คุณกนกวรรณเนี่ยก็กลายเป็น
ได้ มีโอกาสในการฉีดวัคซีนก่อน
ผู้หญิงคนแรก
อืม
ที่ได้รับวัคซีนด้วยนะฮะ
ก็กระจาย
นี่ฮะคุณกนกวรรณ
ตอนนี้กำลังจะฉีดท่านรัฐมนตรีท่านที่5นะครับคุณ
ค่ะ
โดยคุณหมอยงก็เป็นผู้ฉีดให้
กนกวรรณวิลาวัณย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งจะเป็น
จริงๆตามคิวเนี่ยจะมีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ปรากฏว่าไปเข้าแถวนะฮะลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยวัดความดันอ้าวความดันสูง
ค่ะ อ๋อ
เลยฉีดไม่ได้เจ้าตัวบอกว่านอนดึกคือเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วแล้วพอมางานนี้ตื่นตี 5 ความดันขึ้นก็เลยไม่ได้ฉีดเลยฮะ
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการทุกอย่างท่านก็ให้สัมภาษณ์มันก็จะมีประเด็นเรื่องของดราม่าที่ไม่ได้ฉีดจริงๆก็รู้กันมาก่อนหน้าแล้วคือเข็มแรกที่เมื่อวานเป็นการฉีดกันเป็นของซิโนแวคอย่างเดียวซึ่งกำหนดอายุไว้แล้ว 18-59 อายุเกินท่านนายกก็ต้องรอของแอสตราเซเนกาซึ่งจะมาในสัปดาห์ที่ประมาณสัปดาห์ที่ 2 ของมีนาคมคือผลการตรวจโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์จะเสร็จสิ้นเนี่ยกลางเดือนมีนาทีนี้ท่านนายกก็บอกตัวเองเนี่ยอายุเกิน 60 แต่บางทีเนี่ยแหมก็หยอกล้อกันนักข่าวก็ยังคิดว่าตัวเองอายุไม่ถึงหรอก
ค่ะ อืม
นะวันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นวัคซีน โควิด -19 นะครับ อันนี้ก็ท่านรองนายกก็ฉีดเป็นเข็มแรกแล้วก็มีรัฐมนตรี อีก5ท่านนะครับก็ล้วนแล้วแต่อายุต่ำกว่า60นะครับในส่วนของอายุเกิน60ก็เดี๋ยวหมอก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คงใช้เวลาอีกระยะอันนี้เป็นเรื่องของทางการแพทย์นะ อย่าคิดว่ามีประเด็นโน่นประเด็นนี้กันอีกเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่าให้ประชาชน <coughs> ไม่เข้าใจ นะด้วยการเขียนข่าวที่มันไม่สร้างประโยชน์ในการที่จะสร้างให้คนทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาโควิดนะครับวันนี้นับว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในอีกหลายวันนะครับของประเทศไทยนะมันสถานการณ์ก็มีขึ้นมีลงนะแล้วเราก็แก้ปัญหาได้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า ประสิทธิภาพและขีดความสามารถของการสุขไทยนั้นลำดับต้นของโลกนะก็ช่วยกันเขียนอย่างนี้ในสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงถ้าเขียนให้มันเสียหายมันก็เขียนได้ แต่ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับใครเลยก็สนุกอ่านสนุกดีนะเชื่อมั่นกันเถอะ เดี๋ยววันหน้าผมถ้าถึงเวลาที่แพทย์ ให้ฉีดผมก็พร้อมเสมอเพราะผมชินอยู่แล้วการฉีดยาเวลาไม่สบายผมทานยาไม่ค่อยไม่ทันใจผมก็ฉีดเอาอันนี้เขาไม่ฉีดที่เขาไม่ฉีดให้นายกเพราะอะไรตอบมาสิ เพราะอะไร ฟังให้รู้เรื่องมั่ง ไปฟังเขาชี้แจงไปแล้วผมขี้เกียจพูด ก็หวังที่ทุกคนก็ต้องหวังกับผมสื่อก็ต้องหวังกับผม หวังให้วัคซีนมันหมดไปได้โดยเร็วหวังให้ได้วัคซีน จำนวนที่เพียงพอหวังให้บ้านเมืองสงบหวังให้การเมืองมีเสถียรภาพเธอไม่หวังกับฉันแบบนี้แล้วใครจะหวังอะ สวัสดีครับ
คือช่วงแรกที่แถลงอารมณ์ดีอยู่นะฮะเพิ่งจะให้กำลังใจพอหลังๆโดนถามเรื่องนี้เยอะๆคำถามสุดท้ายที่ได้ยินก็คือ
ค่ะ
นายกหวังอะไรหลังฉีดวัคซีน
อืม
ก็หวังบ้านเมืองหวังประเทศชาติหวังการเมืองสงบเธอหวังอะไรล่ะขอบคุณครับไปเลย
อารมณ์เปลี่ยน
อารมณ์เปลี่ยนเลย
ค่ะ
ทีนี้คุณอนุทินก็บอกไม่ตื่นเต้นผลข้างเคียงเนี่ยมันจะเกิดก็เพราะเธอเนี่ยปล่อยให้ฉันยืนสัมภาษณ์อยู่นี่นี่แหละ
ไม่ตื่นเต้นครับแหมกำลังใจ ระดับท่านนายกรัฐมนตรียืนแบ็คอยู่ข้างหลังนี่ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวนะครับ หวังว่า ประสิทธิผลของการได้รับวัคซีนนะครับ จากนี้ไปก็จะทำให้ทุกคนมีความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับแล้วก็สามารถทำให้ประเทศไทย คืนสภาพสู่ความเป็นปกติให้เร็วที่สุดนะครับ
ว่าข้างเคียงอะไรใช่ไหมยังปกติ
เนี่ยจะมีอาการข้างเคียงก็ตอนที่เธอไม่ให้ฉันนั่งเลย ทุกอย่างต้องมีความปลอดภัย วัคซีนทั้งหลายเนี่ยกว่าจะมาถึงมือพี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบหลายขั้นตอนกว่าที่เขาจะจัดให้เขาก็ต้องมีความมั่นใจในระดับที่สูงมากๆแล้วนะครับ แต่ต่อให้นี่เราฉีดคนทั้งหมด50 ล้านคนนะจะบอกไม่มีผลข้างเคียงเลยมันก็เราก็ไม่รู้นะพูดถึงว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับแต่ว่าเรามีการป้องกันที่ พร้อมมากกว่า
คุณอนุทินบอกผลข้างเคียงไม่มีนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีก็เพราะว่ามัวยืนให้สัมภาษณ์นี่แหละครับแต่ที่สุดแล้วคุณอนุทินโพสต์ว่าผลข้างเคียงคืออะไรรู้ไหมฮะหิวจัด
โอ้โห
คือหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วผลข้างเคียงคือหิวข้าวขาหมูครับ
นี่ไปแวะทาน
แล้วก็โพสต์ภาพ แวะรับประทานข้าวขาหมูเพราะคุณอนุทินจะต้องไปที่สมุทรสาคร
ค่ะ
ก็แวะกินข้าวขาหมูนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกเมื่อวานเนี่ยก็บรรดารัฐมนตรีแล้วก็แนวหน้า ทางปลัดสาธารณสุข แล้วก็ในวงการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยจะต้องฉีดเข็มที่ 2 หรือโดสที่ 2 22 มีนาคมนี้